เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการฟาร์ม Saber Simulator ยังไงให้เวลไวนะครับภายใน10นาทีก็สามารถ ขึ้น ยศสูงๆได้นะครับสำหรับ อีเวนต์นี้ก็จะขอสำหรับวิธีนี้ก็จะขอประกาศไปก่อนเลยนะครับว่าไม่มันจะเป็นวิธีที่ไม่สามารถใช้ได้นานก็เพราะว่า ของที่ต้องใช้ต่อไปนี้จะเป็นของ อีเวนต์อีเตอร์เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นก็ ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลย สำหรับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ แน่นอนเลยคือ ผมจะพา ไป วิธีเอา หมวกของ ไอ้นี่ก่อน เอาไปเอาหมวกอีเตอร์ของ map นี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีเวนต์ แต่ตอนนี้ก็ขอโดดลงมาข้างล่างก่อน นะครับสำหรับหมวกอีเตอร์ของ Saber Simulator ก็จะเป็นอันนี้ครับ Saber Boss Egg นะครับสำหรับอีเวนต์ก็ไม่ยากนะครับ ให้เข้ามาตรงนี้เลย เนี่ยแล้วก็ มารับ quest กับเจ้ากระต่ายตรงนี้ครับ เขาได้ quest แล้วก็คือเก็บไข่น่าจะ100อันนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดพอเก็บไข่ละอันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้กุญแจมาปลดล็อกประตูตรงนี้ แล้วก็ พอปลดล็อกประตูตรงนี้เสร็จแล้วเขาจะให้เราไปตีบอสนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เลือดไปเยอะนะครับ เลือดแค่50สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะต้อง ฟาร์มเวลก่อน เนี่ยครับบอสตัวนี้มีเลือดอยู่ที่50ก็เนี่ยครับ สำหรับ ผู้เล่น มือใหม่ก็ ตี50ฮิตหรือว่า50ครั้งนะครับมันเพราะว่ามันเข้าทีละหนึ่ง แล้วก็ สำหรับ อีเวนต์ตรงนี้ก็คือ เราต้องวิ่งเก็บไข่ไอ้นี่นะฮะให้ครบ100อัน เดี๋ยวผมจะเก็บให้ทุกคนดูเลยนะ แล้วก็เอาไปเปิดกล่อง ว่า <laughs> ดวงผมจะดีหรือไม่ เอาละ ถ้าผมเงียบยังไงก็ขออภัยได้นะพอดีว่าไม่ค่อยชินในการพูดเยอะเท่าไหร่ ผมขอบอกอะไรนิดนึงนะครับสำหรับ อีเวนต์อันนี้สำหรับอีเวนต์ไออีเตอร์นี่ผมไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนมันจะมีไข่ทั้งหมด 53 แบบแต่ว่า ไอ้ไข่ที่เราสามารถหาได้ตามแบบทั่วไปจะมีแค่49 แบบแล้วก็ ไอ้ไข่3อันเนี้ยมันจะได้จากการเจอแอดมินหรือว่าเจอเจ้าของ แบบที่ร่วมรายการเท่านั้นสำหรับ3ไข่อันบนนี่เป็นบอกเลยว่าหายากมากไม่งั้น ผมอาจจะทำคลิปสอนหาไข่แบบอื่นแต่ว่าสำหรับไอ้3อันบนนั้นผมจะไม่ขอสอนวิธีหาและกันเพราะผมเอง ผมก็คิดว่าไม่น่าจะหาได้ แล้วตอนนี้ก็ได้มา130อันเอ้ย129อันแล้วเราไปเปิดลองเปิดกันเลยดีกว่า สำหรับ การเปิด รอบหนึ่งจะใช้100อันนะครับนี่ครับเป็นตู้นี้เลยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอีเวนต์มันจะอยู่นานแค่ไหน โอ้ย นะครับสำหรับ มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับ ถามว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้มัน stat มันโกงยังไงก็ นี่แหละครับเนี่ยสำหรับ stat พวกนี้ก็ตามนี้เลยครับ ก็ถือว่าโกงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ การตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะแบบ มันไม่เห็นภาพอะเดี๋ยวผมซื้อของแล้วเดี๋ยว ลองไปฟาร์มให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับให้เราทำการซื้อ DNA แล้วก็ ซื้อ ดาบ แล้วก็ คาร์ดต่อไปที่ผมจะปลดล็อกก็ใช้เนี่ยครับ ใช้ 3.183 อยู่ก็ ตีครั้งหนึ่งก็เนี่ยได้ประมาณนี้ครับตีครั้งหนึ่งมันก็เต็มแล้วมันก็เนี่ย อารมณ์ แบบเนี่ยแล้วก็อารมณ์จะวิ่งฟาร์มอยู่แบบนี้ก็ได้นะมัน อัปเกรดเราก็ อัปเกรด DNA ไปเยอะๆเลยครับ แล้วก็ ซื้ออาวุธต่อ แล้วก็สำหรับการตีบอสครับ ผมแนะนำ ว่าให้ฟาร์มก่อนก็ได้ครับค่อยมาตีบอส เพราะว่าเลือดบอสมันจะสุ่มนะครับ มันจะมีตัว 6,000 ตัว 9,000 แล้วก็ ตัว 500 ถ้า เท่าที่ผมเจอมานะครับ มันก็จะมีเลือดบอสอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ให้ทุกท่านสังเกต stack ของ stack เหรียญกับ stack มงกุฎนะครับ มาขึ้นทีเยอะมากเลย เพราะงั้นการตีบอสตายหนึ่งครั้งก็ ทำให้เราได้ทุนคืนเยอะอยู่ ซึ่งสำหรับการตีบอสเนี่ยผมแนะนำว่าให้ช่วยกันตีดีกว่านะ เพราะว่าถ้าได้ตีสองคนต่อให้ของตันแล้วมันก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะ เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยนะ ถ้าตีสองคนเข้าคนละ9แบบนี้ก็ บอสเลือดบอสไป 9,000 ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลย ก็ เวลาตรงนี้ก็อาจจะใช้สักประมาณ 10-20 นาทีก็อาจจะได้นะครับ เพราะงั้นผมจะ คลิปมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking Henny, bad bitches jumping in the pool, I ain't on no bra. Hit it front to back, and on the tracks, got you screaming out no more. They like Savage, why you got a 12-car garage and you only got 6 cars?
Swear too much. Without your touch, I get so messed up. Yeah, I'm so messed up now. In your love, it's an ocean I can't come up. No, I can't come up. You better speak Up, babe. Let me be your everything, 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 everything.
I felt your touch, I got so messed
up. Yeah, I'm so messed up now. In your love, it's an ocean I can't come up. No, I can't come up. You better speak up, babe. Let me be your everything, everything,
Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then. I'm too weak. Most nights I pray for you to come home.
Praying to the Lord, praying for my soul. 'Cause I don't ever wanna know, never wanna see things change. Said I'm living on my own. Take it back and start again. Most nights I pray for you to come home. Praying to the Lord, praying for my soul.
เก็นี่ครับจะให้สังเกตที่ตังให้ดีนะครับก็ผมเอาของผมเอาตังเอา stack ที่มีอยู่เนี่ยไปขายมันจะได้สักเท่าไหร่ นี่ครับก็จะเห็นได้ว่ามันได้มาเยอะมากเลยขนาดนี้ยังตีไม่เต็มนะครับ ซึ่งสำหรับคำแนะนำการอัพ skill ของผมนะครับมันก็จะ ผมแนะนำให้อัพ boss hit ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ อยากฟาร์มแต่ว่าสำหรับใครที่แบบ อยากปลดล็อกเกาะก่อนก็ผมแนะนำให้อัพ jump ไปให้ผม ให้แนะนำให้อัพ jump นะครับแต่สำหรับผมว่าปลดล็อกเกาะมันก็ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกถ้ากิจกรรมนี้ยังอยู่ เพราะงั้นก็แนะนำให้อัพ boss hit ได้ถึงอย่างน้อยสักเลเวล 8 ก่อนเนี่ยนี้นะแต่ว่าอันเนี้ย21 5 ทีเนี่ยเพราะมันต้องใช้เวลาฟาร์มอีกนานเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้มาอัพ boss hit แล้วก็ มาที่ shop ตรงนี้แล้วก็ให้แนะนำให้อัพออร่า ไปก่อนเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าอัพออร่ามันก็จะได้คูณ stack คูณเกราะคูณตังแล้วก็วิ่งไวขึ้น แล้วก็สำหรับอันนี้ก็ผมก็ค่อนข้างจะแนะนำเหมือนกันครับอัพแล้วมันก็จะได้ บวก strength บวกเกราะแล้วก็เนี่ยที่สำคัญคือมันจะบวกมงกุฎนะครับ สำหรับยังไงก็อีเวนต์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่อีกนานแค่ไหน สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ รีบมา <laughs> เล่นกันหน่อยนะครับมาวิ่งเก็บไข่อย่างเดียวก็ได้ครับเดี๋ยวเพิ่งฟาร์มก็ได้เพราะว่า หลังจากได้ สำหรับใครที่ไม่คิดว่าจะเอา ไอ Saber Boss Egg หรือว่าไอหัวไข่ของ ไอ map Saber Simulator ก็ อาจจะไม่เป็นไรครับแค่ว่ามัน อีเวนต์มันค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับคนที่ไม่อยากเก็บหมดก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับผมแนะนำว่าไม่ต้อง มันไม่ค่อยบาง map มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับอย่าง ที่ผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน ครับที่ผมมีอยู่ก็12อันก็ จะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ที่ผมว่าสวยก็จะมีอันเนี้ยเป็นของ สมุไรเอ้เป็นซามูไรเอ็กก็จะเป็นของ Dragon Quest นะครับสำหรับอันนี้ก็ปลดล็อกค่อนข้างง่ายอยู่ สำหรับ เนี่ยแล้วก็ ไอ้พวกนี้ผมก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ยแล้วก็ อย่างมากผมแนะนำก็อาจจะเป็นอันเนี้ยเอก ไอ ของสกีนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นอันที่ผมใช้อยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ Tower of Egg ก็ มันก็ดูตลกดีก็อาจจะ สำหรับใครที่อยากหาก็ ใครที่ อยากไปหาก็หาก็ได้นะไอ้แบบพวกนี้มันยังพอหาง่ายอยู่แล้วก็ สำหรับของ แบบอื่นที่ผมยังไม่ปลดล็อกผมอาจจะทำคลิปไอ้วิธีหาออกมาให้ดูก็ได้ นั่นแหละ <laughs> อาจจะหาแบบสอนทำวิธีหาก็ได้ แล้วก็ กับการวิ่งเก็บไข่แล้วผมแนะนำว่าให้ไปอัพออร่าไว้ให้ได้เยอะๆก่อนก็ดีนะว่าเป็นได้วิ่งไวๆแล้วก็ได้วิ่งเก็บไข่แบบไม่ถ้าจะโดนคนอื่นมาตีก็แนะนำให้โดดหลบเอานะครับ เพราะว่า อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนผมวิ่งอยู่ก็มันมีคนที่แบบวิ่งมาตีด้วยเหมือนกัน ก็อาจระวังนิดนึงแล้วมันก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเล่นน้อยๆได้ไม่ ต้องเจอเหตุการณ์หัวร้อนแบบนั้น คือบางทีเราจะเก็บแล้ววิ่งมาตีมัน บางทีมันแบบ ขัดทำให้เราหัวร้อนได้งั้นก็ แต่สำหรับใครที่แบบค่อนข้างจะ ต้องบอกค่อนข้างที่จะมีตังค์หน่อยก็แนะนำให้เปิดเซิร์ฟ VIP เล่นกับเพื่อนก็ ดีนะครับ มันแบบ แต่ว่าถ้าอยากตีบอสจริงๆก็ไม่ควรเปิดเซิร์ฟ VIP หรอกครับ เพราะว่ามันต้องใช้คนน่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่ผมยืนเดียวเดียว ค่อนข้างใช้ เวลาผมบวก ตีบอสเข้าทีละก้าวอย่างใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ถ้าแบบใครแบบเป็นเรื่องแรกๆแบบเนี้ย มายืนตีบอสอ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะเสียเวลา พอตัวแล้วเนี่ย อย่างบอสเนี่ยเลือด 9,000 ก็ สำหรับ ผมก็ถามว่าจะเล่นแบบนี้นานไหมก็ไม่น่าจะเล่นนานนะ พอหมดช่วงอีเวนต์ก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วอะไรประมาณนั้น ก็แบบนี้ก็มาทำแบบยังไงทำให้ มาอาจจะเรียกว่าการรีวิวก็ได้ครับสำหรับการรีวิว ถือว่าเป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เพราะว่า ไม่ได้มาสอนอะไรมากมาย แล้วก็มันเป็นอีเวนต์ ที่จำกัดเวลาด้วย แล้วก็ มัน จะบอกไงเนี่ย คือหมวกมันก็ค่อนข้างสวยแหละ สำหรับบางแบบก็แล้วแต่คนมองแล้วกันนะครับ สำหรับยังไงถ้าใครสนใจที่จะหา ไอ้เข้าร่วมกิจกรรม Easter ไอ้ Hunt Easter ของ Roblox เดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลเว็บไซต์เกี่ยวกับไข่ ไว้ ใต้คลิปนี้แล้วกัน แล้วก็ สำหรับ คนที่แบบอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ อีกที่หนึ่งนะครับ แล้ว ก็เราจะลา กันด้วยการเปิดไข่สัก2ใบนะครับ ผมจะนึกว่าผมจะได้ตัวที่ยังไม่ได้ไหม แล้วก็ หลังไมค์ผมก็อาจจะมาวิ่งเก็บ พวกไข่นี้ แล้วก็อาจจะมาแบบ สุ่มให้มันได้ซ้ำกัน10ตัวแล้วเอาไปครับรวมกันเป็น ไอ้นี่ก็ได้นะครับ งั้น มามัน เอ๊ะ หรือว่าจะเปิด เอ๊ะ เปิดทีสามฟองเลยมา งั้นก็ขอเวลาวิ่งเก็บอีกสัก100ฟองนะครับ ขอ แป๊บนึง <laughs> แบบ3ฟองเลยมันได้แบบลุ้นทีเดียวเลย เผื่อจะได้ตัวใหม่ ครับแล้วก็ผมมาถือโอกาสนี้แจ้งข่าวไปด้วยกันนะ ช่วงนี้ก็น่าจะรู้อยู่เรื่องโรคระบาด โควิด-19 ในตอนนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกไปไหนกักอยู่บ้านก็ดีเหมือนกันนะครับ คือว่าเป็นการช่วยชาติด้วยแล้วก็ สำหรับ สงกรานต์เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวทุกคนไม่ต้อง แบบยังไงไม่ต้อง หดหู่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีเกมมาแนะนำช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็ ผมจะพยายามอัพคลิปทุกวัน ในช่วงนี้ผมก็จะพยายามอัพคลิปทุกวันนะครับเพราะไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วก็แบบ จะพยายามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆก็อาจจะมีตัดต่อบ้างไม่ได้ตัดต่อบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยงั้นก็แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวคือบางทีมันก็แบบมีเวลาตัดต่อบ้างบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อบ้างอย่างเงี้ยก็ ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าผมพูดวนไปวนมาไงก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่า มันคือการพูดสดแบบไม่มีสคริปต์แบบ ก็ หลายคนอาจจะรู้นะว่าการแบบพูดไม่มีสคริปต์เนี่ยมัน บางทีเรานึกอะไรไม่ออกเราไม่รู้จะพูดอะไรบางทีก็จะย้ำเรื่องซ้ำๆไปนิดนึงก็อาจจะทำให้รำคาญผมก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ แล้วก็ ถ้าถามว่าจะ ถ้าอยากเล่นเกมกับผมก็ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมไม่ได้เล่นเกมเก่งอะแค่แบบ แค่เล่นพอได้เล่นได้บางเกมแค่นั้น และแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นจริงก็ผมเสนอเกมหนึ่งฮะเกมแต่ว่าถ้าผมพูดไปนี่หลายคนอาจจะแบบ ยังไงแบบอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับมันอะแบบผมก็ไม่ค่อยอยากจะชวนเล่นอะไรอย่างงี้ก็แบบถือว่า ไม่เป็นไรครับผมจะบอกได้ฟังแต่ถ้าใครสงสัยว่ามันคือเกมอะไรก็จริงๆก็คอมเมนต์มาไว้ก็ได้ครับเดี๋ยว <laughs> ผมจะบอก งั้น เปิดตามฟองกันเลยดีกว่า เอาละตัวแรกก็ น้ำตาจะไหลละตัวที่สองมา เฮ้ย เซเบอร์บอสนี่ตัวใหม่ เอาละอันสุดท้ายเรียบร้อย ก็สแต็กสัตว์เลี้ยงก็หยุด แบบ มันค่อนข้างที่จะโกงใช้ได้เลยนะมัน ผมอาจจะแบบ ไปไล่เก็บพวกมันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะผมตอนนี้มีไอ้นี่อยู่6ตัวแล้วก็ ขาดอีกแค่ ขาดอีกแค่4ตัว ผมก็จะทำไอ้นี่ได้แล้วก็ ถือว่าได้ตัวใหม่มาก็ก่อนปิดคลิปได้ตัวใหม่มาค่อนข้างดี อยู่ก็ ยังไงก็เอาไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย